ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ
ได้ยินบ่ล่ะ
FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับเมื่อนี้เฮาสิมาตามต่อน้องเบลซึ่งงวดก่อนน้องเบลจุดธูปกับเขาเด้อครับเด้อ
ได้ยินเดี๋ยวเล่า พูดเลย
บอกไป
3833ครับ FC ครับนะครับเนาะเอาเข้า
ว่า
FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพ่อไสวพารวยครับขอสำคัญกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องครับไปเข้าไปหาน้องเบลครับก่อนที่ฟังน้องเบลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ FC ครับ เอามาฮอดน้องเบลเรียบร้อยนะครับเนาะ
สวัสดีครับน้องเบลครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเบล
สวัสดีน้องเบลค่ะมื้อนี้พา FC มาตามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
ครับ มาตาม
ฟันธงตัวใดค่ะโค้งสุดท้ายเนาะฝันดีบ่ผ่านๆ
ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วมันใกล้มือเข้ามาเนาะ
แม่น เพราะว่างวดนี้มันออกวันที่30เนาะ
30 ครับผม
แม่น
30ธันวา ว่าเดือนนี้ออก3เทื่อ
<laughs>
แม่นอยู่ครับ
เดือนนี้ออก3 เทื่อก็เดือนนี้ก็สิ
อืม เออ เออ
ส่งได้โชคหลาย
อืมแม่นครับ
หรือ สิส่งได้
อืมนะ
เจ็บหลาย <laughs> ก็ว่ากันไป
<laughs> เออ
ค่ะ
หรือผู้ใดอาจสิมีโชคก่อนปีใหม่นี้ก็ได้เนาะ
ครับ แม่นครับ
มันออกวันที่30นี่
แม่น เออ
อาจผู้ใดสิได้เงิน
เออ
ไปกินเลี้ยงปีใหม่นี่อาจสิได้หลาย
เออ เออ
ได้เลี้ยงกันยกใหญ่
เออ
ในวันที่30นี้ ก็ งวดนี้ก็บอกแล้วว่ามักเลข4เนาะ
โอ
ค่ะ
้มักเลข 4 น้องเบล
ครับ ที่ให้ต่องวดไป
อืม
คือว่ามักเลข4
ครับอืม
ก็ ว่ามักเลข
อืม
4ก็ให้ไปตอนนั้นก็คือ284เนาะ
แม่นครับอืม
ก็ให้ไปแล้วว่า284พอมาให้พ่อมือที่ไป
อืม
บวงสรวง
โอ
อยู่ทางวัดสุมเสา
้
ทางวัดปทุมเขต
โอ้ๆครับ ครับๆอืมๆ
ก็จุดธูปให้ ทางFC ตอนที่บวงสรวงแล้ว
โอ้ครับ
ก็คือจุดธูปในมื้อนั้น
ครับๆ
ก็ได้388เนาะ
อืมครับ
เลขธูป
อืม
ตัว
ครับ
388แล้วพ่อกลับมาบ้าน
เออ
มื้อวันพระ
อืม
ใหญ่พระวันที่เท่าใดก็
วัน
ที่ผ่านมา
วันที่เท่าใดจำบ่ได้เนาะ
เท่าใดว่า 21บ่
อืม
ครับวันพระ15ค่ำที่ผ่านมาล่ะ ก็เลยว่า มาขอปู่ อยู่นี่ล่ะ ขอปู่ขอย่า
อืมอืม
ขอเพิ่นอยู่นี่ล่ะ มื้อนั้นเหลือธูปอันเดียว
อืม
ก็เลยได้หยิบตัวนั้นล่ะหยิบธูปตัวนั้นล่ะมาจุด
อ๋อ
ก็ได้เป็น785
785นะครับ
ครับ เลขธูปมื้อนั้น
อืม
ก็คือขอเพิ่นนั่นล่ะ
อืมๆครับ
ขอเพิ่นว่าขอก่อนปีใหม่แหน่เด้อปู่เด้อ
อืม
ขอให้ลูกได้มีโชค
อืม
ก่อนปีใหม่แหน่ ก็ได้
อืม
785แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาเลข7มันเสีย
อ้าว
อืมมันคือเสีย
<laughs> บ่รู้เสีย
มันหายออกจากธูปเลยบ่ค่ะ
มันเสียออกแหม มันคือจั่งผู้ใดมาลบมาหยัง แต่ว่ามัน
อ๋อ
ก็เห็นอยู่ เพราะว่ามื้อเช้านี้ เอ้ย มื้อคืนเป็นคนจุดเอง
อื
เออๆๆๆ
เห็นเลข7มาก่อนแล้ว
ม
อืม
เป็น
อืม
785นั่นล่ะ
เออๆ
ค่ะ
พอตื่นเช้าขึ้นมา เอ้า เลข7เสียไปไสบัดทีนี้
เออ
ก็เหลือแต่8กับ5
อืม
อ๋อ
เหลือแต่เลข8กับเลข5นี่แหม
อืม
บ่แม่นเพิ่นให้85ตัวเดียวบ่คู่เดียวบ่
อืม
เพิ่น
จักเพิ่นว่าให้คู่เดียวเท่านั้นบ่
อืม
จั่งว่า
<laughs> เพราะว่าเลข7มันเสียแหม ตื่นขึ้นเช้าขึ้นมาเลข7มันเสีย
เหลือแต่ 85
อืม
เหลือแต่ 85ส่ำนั้นหนึ่ง
อืม
โคโล
แล้ว โคโล
อืม
โอ้
ว่าเอ้า เลข7เสียไปไส
อืม
มื้อเช้ามื้อคืนนี้คือ
อืม
อั่น มีเลข7อยู่
โอ้ตอนจุดใหม่ๆเลข7ยังอยู่อยู่
แม่นครับ
เออพอนอนคืนหนึ่งขึ้นมานี่เลข7หาย
เพราะว่า ผม แม่น เพราะว่าผม้สิตื่นเช้าตอนตี
โอ
5:30
อาๆๆครับ
มาเฮ็ดกับข้าว
อืม
อืม
เพราะว่ามีพระอาจารย์กับเณรเพิ่นมาอยู่ที่สถานธรรมนี่เนาะ
อืม
อืม
ได้มากลับมาเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่น ก็เลยเฮ็ดแล้วแล้วก็เลยย่างมาเบิ่งเลขใหม่ก่อนนะว่าซั้น เอ้าเลข7เสียบัดทีนี้
อืม
เหลือแต่85 โคโล
เหลือแต่ 85โคโล
โอ้ครับอืม
แสดงว่ามันให้สองตัวได้เด็ดเลย
แม่น
บ่ต้องไปหลายตัว
ก็สิให้ส่ำนั้นตั่ว เพราะว่าขอเพิ่นแหม
<laughs> ส่งท้ายปีเก่าเพิ่นสิให้ของขวัญกับอัน
แม่น ก็เลย
FC เนาะครับเนาะ
ตามที่อาจารย์ต้อม อั่น
อืม
ให้หั้นล่ะว่า 85ล่างหั้นล่ะ
ครับ โอ
เพราะว่า
้
8กับ5มันอยู่ข้างล่างแหมเลข7 มันอยู่ข้างเทิงมันเสียแหม
เออ โอ้
อืม
<laughs>
ก็สิ
เออครับผม
มีส่ำนั้นตั่ว ก็ว่าแล้วพอ จุดเลข85นี้แล้ว
อืม
มานอนฝันบัดทีนี้
อืม
ฝันว่าขี่รถคันนั้นล่ะ
โอ้
ว่าสิเอารถไปเข้าศูนย์ว่าซั้น
อืม
อืมรถเก๋งนี่บ่ค่ะ
อ่า
รถเก๋งคันเนี้ยว่าสิเอารถเข้าไปเข้าศูนย์ พอไปได้ประมาณกลางทาง
อืม
ยางแตกสามล้อ เหลือล้อเดียว
โอ้โธ่ อืม
ก็เลยขี่เข้าข้างทาง
เออ
ขี่ เอ้า รถคือมายางแตกสามล้อน้อบัดทีนี้น้อ
เออๆๆเออ
อืม
คือเหลือล้อเดียวมันสิไปจั่งใดบัดนี้บ่ฮอด ฮอดศูนย์รถ
<laughs> อือ
ก็เลยว่าเอ้า
เอ้า
สิผู้ใดมาช่วยบ่บัดทีนี้ก็มีเขาเจ้าอยู่ข้างข้าง
อืม
เขาเจ้านั่งกันนะ ว่าเอ้านี่เด้ร้านใกล้ๆให้เพิ่นเบิ่งก่อนให้ก่อน
เออๆเออๆ
ก็เลยเอาเข้าร้านใกล้ๆว่าอั่นก็เลยให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เออ อืม
ก็เลยได้รถไปฮอดศูนย์
อืม
มาบัดทีนี้มาเบิ่งเอ้า เลขรถก็4866
4866
แม่น
อ๋อมันตรงเลขถูกได้นี่48
แม่นครับ
อืม
อืม
มันตรงเลขมัก
ครับ
ตรงเลขมากเลย
488
48
4866
วิ่ง 4กับ8
ก็ว่า ที่ล้อรถแตกเนาะ
อืม
แตกฝั่งพู้น ฝั่ง66นะ
อืมๆ
แตกฝั่งพู้น2แล้วก็แตกข้างหลังนะอันหนึ่งแล้วมันเหลือตรง48นะ
เออ
ตัวละ48เนาะมันสิเป็นตัวนี้เนาะ
แม่น มันเหลือตรง48
อ้าว
มันก็สิเป็น486 เท่านั้นตั่ว
เออ เออแม่นอีหลีเด้อเนาะ
กลับเอา
อืมกลับเอา
ครับ
486
ครับ แล้วพอมาบัดนี้ก็เลยทักไปซื้อลอตเตอรี่นำคนที่
ครับ
เคยขายหั้น
ครับ
พอซื้อแล้วมาเมื่อคืนนี้มาฝัน
เออ
ฝันว่า คือจั่งได้ไปเข้าเฝ้าร.10นี่ล่ะ
โอ้โธ่บาดนี้ครับบาดนี้โชคคักๆเด้อครับ
ไปเข้าเฝ้าร.10
อืม
ว่าไปเข้าเฝ้าร.10มีอาจารย์ต้อมก็ไป
อ้อ
ว่าร.10นั่นเพิ่นมอบอิหยังให้อาจารย์ต้อมบุล่ะ
อืม
เพิ่นเอาอิหยังบุล่ะให้อาจารย์ต้อมผมก็เบิ่งบ่ชัดเพราะว่าผมก็ยืนอยู่ข้างข้างเพิ่นเนาะไปเข้า
เออๆ ครับ
อืม
เฝ้าเพิ่นแหม
เออ
ว่ายื่นให้อาจารย์ต้อมพอเพิ่นยื่นให้แล้วเพิ่นออกมาบัดทีนี้เอิ้นเรา มามากินข้าวกันว่าซั้นเดะ
เออ
ก็เลยได้ไปนั่งกินข้าวกับเพิ่นแหม
โอ้โธ่แม่นคักๆครับบาดนี้ FC
เลยว่าเอ้า ผู้ใดตีเลขได้ตีเลขเป็นผู้ใดอั่นเคยฝัน
อืม
รอ
เห็นร.10จั่งซี้มันสิเป็น
รอสิบเนี่ยอายุหลายปานใดเนาะ
จักล่ะครับ ก็บ่รู้อายุเพิ่น อันนี้ก็บ่รู้จักอายุเพิ่น ก็ว่าฝันเห็นร.10ได้ไปเข้าเฝ้าเพิ่นว่าเพิ่นมามอบอิหยังให้อาจารย์ต้อมนี่ล่ะหรือว่าเลขอาจารย์ต้อมสิเข้าบ่รึ
อืม
มอบก็
อืม
จั่งใด
คือให้เนาะให้แล้วมันให้แล้วเนาะ
อืม
อาจารย์ต้อมเราอายุจักปีค่ะ
อาจารย์ต้อมบ่เลาอายุ31ปี
ค่ะ อืมก็บ่แน่เด้เขาก็ความฝันเด้
อืม อืม
ล้อรถมีสี่ล้อเนาะ
อืม
แม่น
หลุดออกไปจักล้อ
มันแตกสามล้อเหลือล้อ
สามล้อ แล้วล้อหนึง
เหลือล้อหนึ่งกันนะเขาอายุอาจารย์ต้อม
เดียว
อืม
13เนาะ
อืม
3113นี่ล่ะ
อืม
เอาพิจารณาเบิ่ง
เพราะว่า ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ว่าฝัน ว่าไป เข้าเฝ้าร.10ว่าร.
อืม
อืม
10มา แล้วมอบอิหยังให้อาจารย์ต้อมนี่ล่ะ หรือว่าเลขอาจารย์ต้อมสิเข้านี่น่ะว่ามีคนฝันเห็นอาจารย์ต้อมหลายคนล่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
งวดนี้
อืม
หรือเลขเพิ่นสิเข้าหรือสิเข้า
โอ้ บ่แม่นอายุเพิ่นบ่คันฝันเห็นเพิ่นเอาง่ายๆเลยเด้อายุคันฝันเห็นเลา
จักล่ะครับ ก็ผู้ใดตีต
อืมั
วใด FC ตีตัวใดก็ตามนั่นล่ะครับ เพราะว่าผมก็ตีบ่เป็นเนาะ <laughs>
เอา
ก็มีแต่เลขมักแล้วก็เลขธูป เลขธูปนี่สิมี388กับ785หรือเหลือแต่85นี่ล่ะ
อืม
เอาเมื่อกี้เห็นลอตเตอรี่หยิบลอตเตอรี่มาเหรอครับน้องเบล
แม่นนี่388
นี่ไว้ไหน
โอ้ 388มักแม่น้บ่ค่ะ
388 โอ น้องเบลได้แล้วครับ388
เลขธูปนี่ล่ะ
โตมัก
บ่แน่บ่แน่
โอ
อืม
หันกับดีนะ
้ 388
388
อืม
โอ้เต็มเต็มเลยครับพี่น้อง
แสดงว่าน้องเบลมักเนาะ
388อ๋อ
ลอตเตอรี่388แต่ว่าก็สิอาจบ่แน่อาจสิมาเบิ้ลก็ได้ เพราะว่าเบิดปีนี้บ่ทันได้มีเบิ้ลอยู่
ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
<laughs> มันสิมาถิ้มช่วงสุดท้ายนี่บ่
ซื้อเลขเบิ้ลบ่ถือจักเที่ยในปีนี้ก็บ่แน่เดะอาจสิมาเบิ้ล
มันอาจสิมาถิ้มช่วงนี้แหละ
ครับผม
ก่อนปีใหม่นี่ เพิ่นสิให้โชคบ่รึจั่งใด
เพราะว่าจุดธูปมันนั่นก็ได้388เนาะมันว่ามือจุดธูปไหม
แม่นครับ มื้อจุดธูปได้388ล่ะ เลขธูป388ส่วนมากก็เทิงเลขธูปเลขมักเนาะ มันสิเข้า
อืม
ก็ว่าบ่ได้ ก็ตอนนี้ก็กลุ่ม LINE ก็ปิดแล้วล่ะ
โอ้
อืม
เอา
<laughs>
เป็นหยังคือปิดล่ะน้องเบล
ก็มันหลายอย่างเนาะ
ครับผม
ครับ
ว่า
ค่ะ
มันก็ว่าไป
เหตุผล
มันก็หลายอย่าง
เหตุผลหลายอย่างนะครับเนาะ
สิได้ติดต่อแอดมินเอาเนาะ
อืมอืม
แม่น ติดต่อแอดมินเอา
ติดต่อเข้ามาทางแอดมินเอาเด้อครับ
ครับ
FC ครับ
เพราะว่ายุ่งงานหลายอย่างนะน้องเบลเนาะ
แม่นแม่นครับ
อืม
ครับเราไม่ว่าง
เทิง ผมบ่ค่อยได้ ตั้งแต่วันที่1มาฮอดวันที่19เมื่อกี้นี่
ครับ
เออ
ก็งานหลาย
ครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่หล่อพระมา
อืม
หล่อพระมาไปขอนแก่นแหน่กลับมาก็มาได้เฮ็ดบายศรีบวงสรวงวัดดงตาลแหน่
อืม
บายศรีทางนี้แหน่ มื้อนี้ก็สิได้เฮ็ด ไปทางพู้นล่ะ ทางบึงกาฬ
ครับผม
งานเงา
งานยาวอยู่
ช่วงเรื่องยุ่งหลายอย่างหลายเรื่อง
อืม ก็
แม่นครับ
ก็เลยบ่มีใครมีเวลาว่างสิตอบ LINE แอดมินนะครับเนาะ
แม่นครับ
ตอบ LINE อั่น
บ่
FC
ครับ
ก็เลยเพิ่นเลยก็เลยปิดนะ
ครับ ก็เลยปิดไป แต่ว่าก็ผู้ใดที่มี LINE ส่วนตัวก็ทักมาก็ได้
มีหยังก็ติดต่อ
ก็ทักมาก็ได้ครับผมทัก
ครับ อืม
แม่น
ไลน์ส่วนตัว
มาหาน้องเบลได้เนาะ
ทักมาก็ได้ ถ้าว่างก็สิตอบให้
ครับ <chuckles>
<laughs> บ่ว่างก็บ่ได้ตอบ
เหตุผลคือเรางานหลายเนาะบ่
ครับ งาน
แม่น
มีเวลาว่างครับ
หลาย
แม่นครับ
ผมอืมอืม
ก็คือว่าที่ขอเพิ่นนี่ก็ เทิงอีกหลายเรื่องเนาะ
ครับ
แต่ว่าอาจสิเป็นจักงวดสุดท้ายหรือบ่
อืม
ก็บ่แน่
หรือบ่
ก็ให้ติดตามทั้ง
คำว่าหรือบ่นะพี่น้อง
หรือบ่
เอาจั่งซี้ให้ติดตามทางแอดมินไปเรื่อยครับแอดมินสิมา
แม่น
ครับ
ติดตามให้เนาะครับเนาะ
อาจจะเป็นงวดสุดท้ายหรือบอ
อืมอืมหรือบ่ครับนะครับ
หรือบ่
เพราะว่า
อันนี้ครับ
ก็บ่แน่เนาะ
บ่แน่
อืม
แอดมินก็
ครับ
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 อาจสิมี FC ก็อาจจะติดตามน้องเบลอ
อา
ครับ
ยู่ก็
ครับอืมก็
มีก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ทางแอดมินก็สิติดตามให้เด้อครับเด้อ FC ครับอืม
ครับ
หรือบ่
ค่ะ
อืมอืมหรือว่า
อ่าครับผม
นี่ล่ะ
อา
<laughs> เดี๋ยว
<laughs>
เพราะว่า เดือนหน้าก็วันเกิดเจ้าของ
ครับ
โอ้
วันเกิดเดือนหน้า
เกิด
แม่น
มกราคมพอดีครับ
วันที่เท่าใดค่ะ
วันที่ 18 18 มกรา
โอ้
เกิดเดือน
อัน
ก็อาจสิ
เดียวกัน
เออ
ให้ตอนนั้นล่ะ
ครับผมครับครับอืม
อื ม
อ๋อ
เออ
ค่ะ
เออ
ให้โชคนำกัน
ครับผมอา
ครับผมครับผม
เพราะว่า มื้อคืนวันพระนี่ก็ขอคักขอแน่คิดว่า ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิให้แค่สองตัว <chuckles> บ่ตื่นเช้าขึ้นมาเสียแหม
อืมครับ
เลข7เสียไปไส
เออก็ยังดีครับสองตัวนี่แหละเนาะครับเนาะ
<chuckles>
ขอคักขอแน่เนาะ
มันชัวร์ ครับ
เดี๋ยวจะแปดหาโคโลอยู่ดิ
ครับ
ครับ
<chuckles>
ค่ะอันนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
ถ้าชอบก็ตามนะคะเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
ครับ
น้อง
ครับ
ครับสวัสดี
เบลค่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ะ
ครับ ครับอันแนวทางน้องเบลก็ให้มาไว้แล้วครับ FC ครับเอาผู้ใดมักก็ตามผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะครับ FC ครับ ขอขอบคุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียามงามครับ